โอ้โห
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เกาะสวรรค์ซะด้วย
สู้อย่างมีสไตล์
เกาะสวรรค์ซะด้วยอ่ะ หอดูดาวก็ได้ เพราะว่าผมไม่ได้แบบ ไปโดดหอดูดาวแล้วกันนะ ผมไม่ได้แบบทำคลิปแบบไอ้นั่นแล้วว่าแบบ1-4มันเมื่อก่อนอ่ะ ก็คือแบบ แต่มันไปไม่ถึงอะดิวงฟ้า โดดหอก็ได้ปะโดดหอก็ได้ อยากไปเล่นซองควงแต่มันโดดไปไม่ถึงอะเพื่อน อยากเล่นซองควงเพราะคือผมอยากเก็บท็อปซองควงด้วยไง จะได้ฝึกเล่นแบบ2เม็ดไง <laughs> เสียดายมันไปไม่ถึงนะเพื่อน โอ้ย เสียดายจังเลย มันไปไม่ถึงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับผม ถึงไปถึงมันก็มีโอกาสเจอกับไม่เจอนะ อย่าไปซีเรียสเลย ดูทรงแล้วหอนาฬิกาไม่น่ามีคนโดดกับเราอะเนี่ย ไม่น่า <tsk> พอตบปาก300ที <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่เรามีปืนอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย ซองพก ไปยิงอะไรใครเขาได้เนี่ย เฮ้ย ปืนอาร์ก็น่าเล่นนะ ปืนอาร์ก็แรง เฮ้ย มีคนโดดกับเราด้วยอ่ะ ใครอ่ะ แม่สาวน้อยปะ เฮ้ยเพื่อน ใครโดดกับเราอ่ะ ดูซิ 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 เพื่อน ใครโดดกับเราอ่ะ อุ้ย ผู้บ่าว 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 เฮ้ย กว่าจะยิงหัวติด เฮ้ย มีเข็มต้นเกมแล้วโคตรเวอร์อ่ะ มาปะ เพื่อนมาปะล่ะ เพื่อนมาเปล่า แค่นั้นแหละ มาถามใจเธอดู มา ลูกซองไม่ต้องอ่ะ นี่แหละ UMP นี่แหละ ปืนที่แบบเคยเล่นมาก่อน เอ้ย ไบสันแรงจริงเดี๋ยวผมเล่นให้ดู มาดิ ปืนนั้นแรงจริง พูดเลย ปืนนั้นแรงจริง ข้างบน เหลี่ยมขวา ไม่ใช่วะ ข้างล่าง ตรงไหนวะนะ ตรงไหนวะนะ ตรงไหนเอ้ย บอกที เดี๋ยวก็เปิดโปรตลอด จุดตรงไหนอะ ตรงไหนอะเพื่อน มันอยู่ไหนเหรอวะ ไม่ได้ละ เฮ้ย วืดอีก โห ดาวที่เพื่อน ขนาดนี้ ต้องล่วงแล้วล่ะ รีบซ้ำเลย รีบซ้ำเลย มาดิ เพื่อนมาเปล่า เพื่อนมาเปล่า มาดิ เพื่อนมาชุบเปล่า อ้าวไม่รอด้วย
Double kill.
มีอะไรบ้างอะ เฮ้ย สกา สกามาดิ มีปะ ข้างบนมีแน่นอน เสียงเท้าอย่างนี้ เสียงเท้าแวบๆ นี่แหละ เกาะสวรรค์ ต้องพาได้บูย่า เจ้าเชื่อเรื่องที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เคยเชื่อ <laughs> หยอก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  มาดิ เฮ้ย กระตุกหน่อยๆนะ ผมเห็นเกาะสามอะ หรือเขาเก็บไปแล้ววะ เก็บไปแล้วมั้งอนุญาตซื้อเกาะสามก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ซื้อชิปด้วยซื้อชิปหมวกกับนึงการหัวโยก นะดีได้อยู่ได้แหละมา ข้างล่างจะมีที่อัพเกาะนะนี่ไงใช่ด้วย บางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีนะครับผมมันเป็นแบบระบบสุ่มนะ สุ่มไปของทีม คนไม่ถูกหรอใช่ปะ เก็บยาดิเพื่อนเก็บยามีคนซ้ายมีคน ซ้ายมีคนนะ ปืนนี้แรง อ้าวดาวสวยดิ เอาไม่ใช่ผิดฟังเพื่อน โอเค
Triple kill.
ปืนนี้แรงแล้วเนี่ยดอกละตั้ง20เลยเห็นไหมใส่ก่อนอะไรเมื่อกี้อ่ะเอ้า แล้วก็แตกไปแล้ว แต่ก็แรงจริงนะปืนนั้นอะ แรงจริงแรงจริงปืนนั้นแรงจริง ใน4 v 4โคตรแรงอะ ผมบอกเลยใครที่แบบจะเก็บแต้มอย่างเงี้ยจะเก็บดาวเงี้ยแนะนำเลยตัวเนี้ยโคตรแรงอะ เพราะ ผมเอง ผมก็ใช้นะ มันดอกละ30กว่าเลยโคตรแรงอะอย่างเวอร์อะ ตรงไหนเงี้ย เพื่อน นายก็เกรงใจคนที่วิ่งหาหน่อยสิเพื่อนเฮ้ยรถฟ้าใครวะ โอเคเก็บของก่อน ซ้ายซ้ายซ้ายแม่สาวน้อย โอ้ยยิงหัวด้วยว่ะเวอร์จัด เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังใจเย็นพี่
Quadra kill.
มันมาละมาละ มาดิดูเลยดูเลยดูเลย มาดิดาวก่อนนะมีอีกปะ มีอีกไหม ปืนนี้ก็แรงนะเนี่ยแต่ว่ามันไอ้นี่ไงแต่ผมไม่ชอบเล่นเพราะว่ามันแพ้ตะกูลูกซองอะ
Dominating.
ปืนนี้มันจะแพ้ ลูกซองอะดิเพราะว่าลูกซอง คือมันยิงแป๊บเดียวอะอันนี้มันต้องยิงแบบ ต้องยิงหัวอะมันเล่นยาก ตรงนี้แหละ มีคนอีกปะล่ะ มีคนอีกเปล่า ไอ้ก็ เอาไปเลยนะลูกซองไปนะโอเคไปเลยนะไอ้ก็ไอ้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 ไหนแหละผมไอ้แบบไม่ใช่หรอไอ้ ไอ้วะเอ๊ะไปอ่ะพี่เอาไปนี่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 ก่อนนะนี่เลยนะผมเอาไม่เก็บ เอาใครกันเก็บเก็บเนี่ยไม่ใช่ไม่เอาเอาไปละ ไม่เอานะ เฮ้ยไม่เก็บเลย เอาไม่เก็บไปไม่เก็บผมขโมยไปนะครับผมซื้อปืนนี่เอามา ไม่เก็บไม่เก็บไปเขาอยู่ไหนคุณเนี่ยเดี๋ยวนะผมอยากไปโดนเลยกันนะ มาดิมีปะมีไหมอะไรมีไหม ไม่มีไปมาละ อ้า อ้าวอ้าวอ้ายก็ อ้าย วิ่งมาวิ่งมาอ้ายวิ่งมา วิ่งมาอ้าย เองก็เอาปืนรูดมาวัดกับปืนไอ้เนี่ยลูกซองเองก็อย่างเงี้ยแหละบอกแล้วว่าอย่าวัดไอ้นี่มันดีกว่าไง
Unstoppable!
ใช่คนปะไม่ใช่นี่หว่า ขานี่ไอ้ รั้ว อะไรวะโอ้ยอ้ำสมองรวนแล้ว รั้วอะไรวะเพื่อน รั้วสะพานใช่ใช่ใช่สมองผมโคตรดีเลยอะ เพื่อนอยู่ไหนนะที่ถึงไหน อะไรขาวๆอ่ะเอ้ยอะไรขาวๆอ่ะ อะไรเขา มีอะไรแดงๆอะเมื่อกี้อะ เห็นอ๋อมีคนนะ มีคนนะมีคนนะน่ะ มีคนนะน่ะโอ้ยเป็นตี้เลยวะ เป็นตี้เลยอะ ดาวก่อนนะ เห็นปะ เห็นไหม ดาวคู่เหรอสวยดิ
Rampage! Killing spree!
มีอีกปะ มีอะไรเล่นอ่ะ เก็บของแบบใจเย็นไม่ได้ลืมห้าม ใจเย็นไว้พี่ชาย มีอะไรบ้างอ่ะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไม่มีอะไร มีอะไรบ้างอ่ะเพื่อนเก็บเสียงเหรอมีแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ มีซองยาวให้ปะ มีซองยาวไหมอ่ะซองยาวเพื่อนซองยาวอ่ะ ซองยาวไม่มีเหรอโอ้ ไม่มีซองยาวให้เลยอ่ะ เฮ้ยไอ้ก็ ไอ้จะมาดักวงไม่ได้นะไอ้ เจ็บไหมอ่ะไอ้ ซ้ายเข้าปะไอ้ ซ้ายเข้าไหมอ่ะ ผมวิ่งขวาแล้วนะไอ้ ไปซ้ายกันเยอะๆเลยนะฮะไอ้จะเล่นขอบวงไม่ได้นะไอ้เว้ย ว่าไป มีอะไรบ้างอะสลิงมีปะ ไม่มีอะไรเลยที่ลงที่โดดไอ้ที่กระโดดไม่มีเลย งานหยาบละ ผมโดนกดจากเลยตอนเนี้ย โดนวงบีบแล้วก็โดนคนกดอะ ไอ้ก็อุ้ยไอ้เป็นตี้เลยว่ะไอ้ ต้องหาเหลี่ยมจริงแล้ว ต้องหาเหลี่ยมแล้วไปยังไงไอ้ ที่โล่งที่โล่งที่โล่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่โล่งที่โล่งที่โล่ง ผมต้องวิ่งเข้าบ้านก่อนเอ้ยผมต้องวิ่งหาอันนี้ก่อนนะ พื้นที่ก่อนนะ เพื่อนเขาได้เลยดูทรงแล้วเพื่อนได้เลย ผมไม่มีลูกซองละมา แม็กเจ็ตมันเล่นไม่ค่อยดีอ่ะเอากองไฟมา โอเค ไอ้วิ่งเข้าวงกันไปก่อนเลยนะไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้ยิงใครนะไอ้ เมื่อกี้เนี่ยไอ้ยิงใครนะ เจ็บจัดเลยไอ้อ่ะ ดาวก่อนนะไอ้วอลผิดจังหวะเหรอ อย่าห้ามตั้งนะที่หลังอ่ะรู้เปล่า
Killing spree.
พวกผมเองก็เคยเป็นมาแล้วแต่ว่าอย่างเงี้ย บอกแล้วว่าไอ้วอลต้องเป็นไม่ได้ห้ามตั้งนะแบบจังหวะมันแบบถ้าเรากดผิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยอมตั้งให้อ่ะ ผมกลัว คนข้างบนยิงอะดิ นั่นไงจริงด้วยใช่ป่ะเออใช่ด้วยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวพี่ชาย ไป เอา เอาเลยดีวะเพื่อนเอาชิปเอาชิปเอาชิปซื้อชิปเอาชิปเอาชิปเฮ้ย ไอ้ก็เกินไปแล้วนะไอ้ แน่ๆแค่นี้ยังจะโดนอีกเหรอเพื่อน ขอพันยาก่อนแล้วกันนะ โอเค เหมือนจะมานะเหมือนจะมานะ อยู่เหรอ อยู่ไปสิครับพี่ชาย อยู่ทำไมอ่ะ อะไอ้วอเดี๋ยว skill กดไม่ได้
Killing spree.
เข้าขวาไหมเข้าซ้ายดี เรากด skill นะ จะเอาก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย
Killing spree.
มียาปะมียาไหมไม่มียาด้วยยาใหญ่หมด งานหยาบแล้วอันนี้ของจริงเลย งานเข้าแล้วล่ะ พันย้ายหมดเลยงั้นอะ มีอะไรบ้างอะ ไปดิวิ่งเลยอ้ำวิ่งเลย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  มีอะไรบ้างอะ ไม่มีอะไรแล้ววิ่งเลยวิ่งวิ่ง งานเข้าแล้วหมดแล้วของเครื่อง ไม่มีตัวดูดแล้วหมดแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยนิดนึงวิ่งก่อน ตัวดูด ขออีกแค่ก้าวเดียวก้าวเดียวปาฏิหาริย์ โอ้ โหดาววงว่ะนิดเดียวเพื่อน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ้ำนิดเดียวนิดเดียว วิ่งครับ หมดแล้วตัวดงตัวดูดหมดแล้วจะเก็บไว้สักหน่อยเถอะจะเก็บไว้ทำปาฏิหาริย์ หมดแล้วไม่มีแล้วตัวดงตัวดูดวิ่งแล้วตอนเนี้ย วิ่งสิครับรออะไรอีก มีคนยิงกันด้านบนน่ะ เอาไงดีอ่ะ ดูดก่อนแล้วกันนะ
Killing spree.
สวยดิ ไหนมั่งอ่ะเพื่อน ไม่ก่อนสี่เหรอ ตัวดูดแล้วเอามาก่อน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  เอามาก่อนเอามาก่อนนะ โอ้โหเองก็ ฮะ เฮ้ยผมเจาะโคโน่ได้ด้วย อย่างโกงเลยเมื่อกี้อ่ะผมเจาะโคโน่ได้ไงวะ ดาวไปก่อนนะ
Killing spree.
เฮ้ยเอ็งย่อยกันปะเนี่ย เฮ้ย ขอดาวปะ
Killing spree.
ลาครับลาครับ ลาครับเมื่อกี้เนี่ยลาครับเลย หมดละไอ้วงผมหมดละ อยู่นิ่งๆก่อนอ้ำใจเย็นนะอ้ำพื้นที่ safe zone เฮ้ย ใจเย็นไงเพื่อน เหลือเท่าไหร่อ่ะ2-4ป่ะน่ะ ผมเล่นไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ย ผมเล่นยากแล้วขวาก็มีอะดิ ซ้ายก็มีอะ เอาซ้ายก่อนแล้วกันนะมา มากระโดดสวน เพื่อน วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ดาวก่อนสวยดิ มาดิตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนะใจเย็นอ้ำใจเย็นอ้ำใจเย็นกระสุนลูกซองรีไม่ทันนะเมื่อกี้อะเกือบละ
Killing spree.
เกือบละเกือบละ เอาไงดีวะอ้ำนักแข่งนักแข่งยังไงดีถ้าเป็นนักแข่ง จะคิดไงดีอ้ำ ถ้าเป็นนักแข่ง ยิงกดก่อนอ้ำ ยิงกดก่อนอ้ำใครสอนไม่รู้แต่ที่รู้คือคิดเองหมดแต่ตอนนี้ ยิงกดก่อนอ้ำ อันนี้เกะกะ งานหยาบแล้วอ้ำ งานหยาบแล้ว เฮ้ยอ้ำ 2-1แล้วเนี่ยอ้ำ 2-1เลยเนี่ย 2-1แล้วว่า คงจะต้องเข้าแล้วล่ะ อันนะแป๊บนะแป๊บนะ นักแข่งเลยวะคิดเองอ้ำคิดเข้าไว้ คิดเข้าไว้อ้ำ แหลกจัดเลยเพื่อนอย่า ห้ามแหลกดิเพื่อน เฮ้ยนิดเดียวเอง สวยสวย เอ้ยที่หนึ่งเฉย
Killing spree.
ที่หนึ่งเฉย เกือบไปละ โชคดีที่ไหวพริบดีก็อย่างเงี้ยแหละครับผม ไม่อยากจะบ่นแต่น้ำตาจะไหลขึ้นแล้วขึ้นแดงใหม่ ขึ้นแดงใหม่ครับผมขึ้นแดงใหม่นะ โชคดีนะที่แบบกระสุนแบบรอดตายกันดวงยังค้ำคอเพื่อนได้มา17 kill อย่างเงี้ย ก็ 6,241 นะครับผมก็ โอ้โห damage น้อยอะ damage น้อยได้ต้อง17 kill อะ น้อยไปนะ ไหนๆก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดสกอร์ให้ดูนะครับผมสกอร์การเล่นนะ มาดูซิว่าสกอร์การเล่นของผมจะเท่าไหร่ ก็สกอร์การเล่นส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่คนเดียวนะผมจะเล่นแต่ 1-4เลยส่วนใหญ่นะครับผมคือผมไม่ค่อยได้ไปสุ่มทีมนะ ก็นั่นแหละครับผมส่วนใหญ่คือผมจะเล่นแต่1-4เลย ไม่ค่อยได้แบบไปหาเพื่อนนะเพราะว่าคือผมอัดคลิปเสร็จปุ๊บก็ผมตื่นมาก็เท่าไหร่ก็ประมาณเที่ยงบ่ายๆแล้วใช่ไหมก็อัดคลิปอีกก็ประมาณ ผมก็เล่นประมาณบ่ายจนถึง3 โมงนะแล้วก็ผมจะทำปกคลิปก็ประมาณตอน 4-5 โมงแล้วก็จะลงคลิปก็ประมาณ6 โมงปกตินะครับผมแล้วก็ประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยผมก็จะทำการตัดคลิปนะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเล่นนะส่วนมากผมจะเล่นแต่คนเดียวนะครับผม เล่นคนเดียวเลยไม่ได้ยุ่งกับใครเลยช่วงเนี้ยแล้วก็ kill death ผมก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ หวือหวานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแต่คนเดียวนะทุกคนเห็นไหมเล่นไปทั้งหมด200กว่าเกมดึงเพื่อนแค่4 ครั้งอ่ะก็คือผมแทบจะไม่เล่นกับใครเลยนะส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นแต่คนเดียวนะ แล้วก็ตลอดชีพ ผมก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะตลอดชีพใช่ไหมปกติใครที่เคยดูคลิป แรกๆของผมเนี่ย kill death ผมจะอยู่ที่2.19 นะตอนนี้ก็พัฒนามาอยู่ที่ 2.48 ละนะครับผม คือที่สกอร์การเล่นของผมที่มันเยอะเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมเก็บแต้มเนี่ยคือผมจะชอบแบบไปนั่งแคมนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือกด 1-4 แล้วก็เลยแบบว่ามันเริ่มแบบก็ได้ kill เยอะแล้วนะก็เลยแบบว่าสกอร์แบบ kill death ก็เลยแบบค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปเล่น 1-4 นะก็ไม่ได้แบบมีรีวิวปืนเลยนะครับผมเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาผมทุกคนเอาไว้ค่อยกลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ต้องขออภัยนะที่แบบรั่วๆมึนๆนะครับผมก็ผมเป็นคน แบบนี้แหละครับผมก็เป็นคนที่ชอบพูดติดอ่างนะแบบมันอาจจะพูดแบบบางคำอาจจะดูเหมือนผมพูดคำหยาบนะก็คือแต่มันไม่ใช่นะผมแบบ มันเป็นเสียงแบบมันชอบแบบ ติดในลำคออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอาเป็นว่าค่อยกลับมาเจอกันคลิปหน้านะผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วนะครับคนดูไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ